พาไปเชียงใหม่กันหน่อยทุกผู้ชมครับที่เชียงใหม่เขากำลังจะมีงานวิ่งระดับโลก
ยอดจริงๆค่ะ อืม
ที่ผมใช้คำว่าระดับโลกคืองานวิ่งที่เชียงใหม่เป็นการวิ่งเทรลครับซึ่งเป็นสนามระดับเมเจอร์รองรับคนกว่า
ค่ะ
หกพัน คนกว่า แปดสิบ
โอ้โฮ
ประเทศทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับวิ่งเทรลคืออะไรวิ่งเทรลคือการวิ่งผจญภัยไปในบรรยากาศของการ
อืม ค่ะ
ซึมซับธรรมชาติ
อ๋อ เพราะเชียงใหม่เขาก็ทัศนียภาพที่มีความสวยงามเช่นเดียวกัน
แล้วช่วงนี้อากาศหนาวด้วย
ใช่
ท่านผู้ชมครับที่สวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการแถลงข่าวเปิดกิจกรรมวิ่งเทรลระดับโลก
ค่ะ
Hoka Chiang Mai Thailand by UTMB สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสนามเมเจอร์ระดับโลกของ UTMB World Series ครับสำหรับในครั้งนี้จะมีนักวิ่งเนี่ยมากกว่า หกพัน คนจาก แปดสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมในการแข่งขันนะครับก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด ธันวาคมเลยนะครับคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมนะผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยที่สวนสาธารณะหนองเขียวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สถานที่จัดงานเนี่ยตอนนี้มีความพร้อมที่จะ
ค่ะ
รองรับจำนวนผู้เข้าร่วมที่เพิ่มขึ้นครับ
อืม
แล้วก็เน้นย้ำความพิเศษของงานที่ผสมผสานกีฬาวัฒนธรรมกิจกรรมที่สะท้อนการเป็นอัตลักษณ์ของไทยเช่นเทศกาลดอกไม้
อืม
Charming เชียงใหม่ Flower Festival
กำลังจะจัดขึ้นน่ะ
มีมวยไทยด้วยโอ้โหอันนี้ดังระดับโลกแล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะฮะและก็มีกิจกรรมอื่นๆมากมายที่ก็บอกเขาย้ำตรงนี้เลยว่าจะสร้างความประทับใจให้นักวิ่งและคนที่มาเที่ยวงานแน่นอนนะครับคุณธนุเกียรติจันชุมนะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเปิดเผยบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้
ค่ะ ครบซอฟต์พาวเวอร์อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในฐานะสนามเก็บคะแนนคือสนามเมเจอร์เนี่ยมันจะเก็บคะแนนท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สนามเมเจอร์สุดท้ายของปีนี้นะครับอยู่ที่ประเทศไทยเชียงใหม่
โอ้โฮ
ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี่คือใหญ่สุดเลย
โอ้โฮ น่าดีใจอะ
และนักวิ่งจะนำคะแนนเหล่านี้สะสมไปใช้สิทธิ์แข่งขันร่วมชิงแชมป์ที่เมืองชาโมนิกประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ อื
พร้อมกับคาดการณ์ว่าการแข่งขันครั้งนี้จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า
ม
หนึ่งพัน ล้านบาทท่านผู้ชม
โอ้โฮสร้างรายได้ภาคการท่องเที่ยวมากมายเหลือเกินนะคุณผู้ชมอืม
ใช่ครับ คุณซาบีนาเดนาไดนะครับผู้แทนจาก
ค่ะ
UTMB ก็ได้บอกว่าโอ้โหเขาขอชื่นชมมาตรฐานระดับโลกของงานนี้ทั้งฝ่ายจัดงานองค์กรที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการแข่งขันที่ก็บอกว่าออกแบบเส้นทางแบบพิถีพิถันมากท่านผู้ชมครับปลอดภัยแน่นอนและความปลอดภัยมาพร้อมกับความท้าทายรวมไปถึงกิจกรรมที่จะสร้างสีสันความสนุกสนานในงานวิ่งเทรลครั้งนี้เทศกาลอาหารคือวิ่งเสร็จต้องกิน
ค่ะ ค่ะ นั่นไง อืม อืม ใช่
เทศกาลดนตรี
ครบเนาะ
ตลาดท้องถิ่นแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมและก็กีฬาผสมผสานอย่างลงตัวมันจึงเกิดเป็นการท่องเที่ยวตามมาท่านผู้ชมครับคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าการแข่งขัน
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ
Hoka Chiang Mai Thailand by UTMB ไม่เพียงแสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยในการจัดงานระดับโลกนะแต่ยังเป็นเวทีที่แสดงถึงความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน
อืม
เพื่ออะไร เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
อืม ค่ะ
ในระดับนานาชาติด้วยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเป็นนักวิ่งจากต่างประเทศท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเม็ดเงินจะไหลเข้ามายังประเทศไทยโดยเฉพาะเชียงใหม่มหาศาลครับในช่วงปลายปีนี้
อืม
อีกทั้งยังมีนักกีฬาชั้นนำกว่า
ค่ะ
เก้าร้อยสิบ คน
โอ้โฮ
ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ค่ะ
ใครสนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมรวมไปถึงช่องทางการสมัครเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะครับ ซี เอ็ม ไอ ที เอช by UTMB ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะข้างล่างเล็กๆนี่นะฮะ
ต้องไปร่วมเลยนะอ๋อมหกรรมแบบ ที่ต้องไปร่วมกันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็มีนักวิ่งเยอะเนาะ และนักวิ่งเขาก็ชอบนะ โดยถ้า
ครับ
มีทัศนียภาพที่มีความสวยงามนะ ทั่วโลกเนี่ยดึงดูดภาคการท่องเที่ยวของเมืองไทยอย่างแน่นอนค่ะ